ทับใจให้จดจำที่นี่เมืองไทย
สนับสนุนโดย บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
วันนี้นะครับเราจะได้พูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะครับ ซึ่งหลายคนคงจะได้ทราบข่าวคราวของเขาเหล่าคนนี้แล้วนะครับว่าเป็นนักปั่นจักรยานแต่ไม่ได้ปั่นจักรยานเพียงแค่เพื่อต้องการเข้าสู่เส้นชัยธรรมดาเท่านั้น แต่เขามีความกตัญญูจนได้รับการยอมรับจากคนที่ทราบข่าวทั้งหมดนะครับ ขอต้อนรับคุณกิตติพงษ์กองแก้วครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสัดีค่
บ
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะ
คือคุณกิตติพงษ์เนี่ยได้รับฉายาว่าเป็นนักปั่นยอดกตัญญูเลย
วันนี้ก็ปั่นจักรยานมานะคะ ปั่นมาจากไหนคะ
ปั่นมาจากหน้าโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าครับ
อ
โอ้โห ดูสิ แล้วมาที่นี่
ืม
ออกมาตั้งแต่กี่โมงคะ
วิภาวดีอ่ะ
ออกมาประมาณ1 ทุ่มฮะไปถึงนี่ประมาณทุ่ม40ได้
เฮ้ย
เออ
ทำไมปั่นเร็ว
อ๋อ
เดิมทีเป็นนักแข่งจักรยานหรือว่าเป็นคนขี่จักรยาน
จัง
ฮะ
ทั่วๆไปธรรมดา
ยุคแรกๆก็เคยแข่งอยู่ฮะแต่ตอนหลังโดนประสบอุบัติเหตุโดนคนเมาแล้วขับเมาแล้วบิด
อืม
ชนท้ายก็เลยเข้าโรงพยาบาลเลยไม่ได้
โอ้โห
เออ
ปั่นมาตั้งแต่นั้นมาไม่ได้แข่งเท่าไหร่
ก็เลยไม่ได้เป็นนักกีฬาจักรยานเลย
ครับผม
อือฮะแล้วคราวนี้เนี่ยสาเหตุของการที่จะมาปั่น
อ๋อ
ครับ
จักรยาน
ค่ะ
ตามเส้นทางต่างๆตามโอกาสต่างๆ
ครับผม
เริ่มต้น จากอะไรแล้วทำไมถึงต้องทำ
เริ่มแรกเลยก็เป็นความชอบอยู่แล้วตั้งแต่สมัยเด็กๆสมัยเด็กๆผมไม่มีจักรยานฐานะบ้านทางบ้านผมก็ไม่ได้ดีอะไร
อืม ครับ
ครับผมแล้วก็เห็นเพื่อนข้างบ้านเขามีจักรยานกันขี่เล่นหน้าแฟลต
อืมอืมอืม
ไปมาเราก็อิจฉาอยากได้มั่งแต่ว่าทางครอบครัวผมก็ไม่พร้อม
ครับ
จนมีอยู่ช่วงหนึ่งผมทำงานพิเศษเก็บตังค์ซื้อจักรยานขี่เอง
อืม อืม
ก็เริ่มใช้จักรยานแต่ว่าก็โดนขโมย
อ่า
อ้าว
ใช่ครับ
อ้าวโถ
โธ่เอ้ย
คือรักและผูกพันจักรยานนะแต่
ใช่ หายไปประมาณทั้งหมดประมาณ4
โจร
คันได้ครับในชีวิต
โอ้โห
เดี๋ยวนะเริ่มปั่นครั้งแรกเริ่มเรียนอะไรเลยนี้อายุเท่าไหร่คะ
ฮะ เมื่อตอนนั้นอยู่ประมาณประถม6ฮะป.6 จำได้ว่า
อ๋อแล้วปั่นจริงจังเนี่ย
เออ
ปั่นจริงจังก็ตอนหลังจากจบม.ปลายก็คือปั่นไปทำงานฮะปั่นจาก
เมื่อไหร่คะ จากไหนไปไหน
หน้าโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าไป มาบุญครองฮะไปทำงานทุกวัน
ก็คือเป็นคนกรุงเทพ
คนไปเกิดจากเชิงเทราฮะแต่พ่อเป็นคนกรุงเทพ
เป็นคนฉะเชิงเทราอ๋อแต่มาพักอยู่ที่
ฮะ
นี่เขา
ปั่น
กรุงเทพ
เนี่ย
ไปทำงานทุกวันแถวสยามด้วย
เขาปั่นเป็นแบบว่าปั่นคือใช้จักรยานเป็นยานพาหนะแล้วปั่นไปทำงานทุกวันแต่
เออ เออ
เพราะมัน
ในปัจจุบันนี้ฮิตมากนะตามถนนหนทางก็เห็นเยอะเลยเพราะตอนนี้เป็นช่วงฮิตนะ
ครับ ครับ
แต่
อืม
แล้ว
ว่าอันคนละแบบกับ
ใช่
ผมปั่นทำงานอยู่แล้วครับเป็นแบบ
ที่คุณอาร์ต
ค่ะเขาเป็นแบบใช้ในชีวิตประจำวันแล้วเคย
ปกติ ใช่ครับ
อืม
ปั่นไกลที่สุดเนี่ยจากไหนไปไหนคะ
จากกรุงเทพไปนครนายกแล้วจากนครนายกกลับกรุงเทพวันเดียวครับ
หา
ไปเช้าเย็นกลับ
ครับผมกลับค่ำนะ
มันไม่มีอาการโอ้ข้างเคียงอะไรเลยเหรอคะ
ก็กลับมาสลบเหมือด
สลบสลบ
เออปั่นไป
ไกลมากอ่ะ
นี่ไงนี่ไงมีรูป
เพื่ออะไรฮะเดินทางไปหรือ
นี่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 
ไปส่งกลุ่มทริปสเหมาของชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพแห่งประเทศไทยครับ
อ๋
อ๋อค่ะนี่
ก็ปั่น
อ
ไงนี่ไงมีภาพ
ไปแล้วก็ปั่นไปส่ง
นะแล้ว
เออแต่
อันนี้เนี่ยเป็นภาพตอนไหนคะที่บอกว่าทำจักรยานพิเศษขึ้นมาใช่ไหมคะ
อันนี้คือทำตอนทริป จากพาเด็กวัดโคนอนฮะชุมชนวัดโคนอนพาไปเยี่ยม
ค่ะ
ดู กลุ่มลำพูต้นลำพูที่บางกระสอบครับผม
ค่ะ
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 อืม
แล้วทำไมตอนแรกปั่นอยู่คนเดียวอ่ะปั่นใช้งานแล้วจึงเกิดไอเดียอะไรขึ้นมาแล้วปั่นเพื่อคนอื่นแล้วก็เนี่ย
ครับ
เนี่ย
ทำรุ่นพิเศษขึ้นมา
มีรุ่นพิเศษไม่เหมือนคนอื่น
ก็ตอนแรกก็ปั่นอยู่คนเดียวครับปั่นไปทำงานปกติแต่วันเสาร์อาทิตย์ผมก็มีวันหยุด
ครับ
เลยไปค้นหาในเว็บไซต์เจอเว็บ thaimtb.com
อืม
ก็เห็นว่ามีกิจกรรมให้ชวนปั่นกัน
ค่ะ
อืม
ทุกอาทิตย์
ค่ะ
แล้วก็บังเอิญมาปั่นมาได้สักประมาณ8ปีแล้วฮะ8 ปี
นี่ทำเองเลย
ครับ
ใช่ฮะแล้วก็
ค่ะ
เลยเริ่ม ก็มาเจอทริปจักรยานที่ จากพาชุมชนวัดโคนอนไปบางกระสอบ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ ตั้งใจว่าจะพาพ่อไปเพราะว่าเขาบอกทริปนี้ง่ายมากพาเด็กพาชุมชนชาวบ้านผู้เฒ่า
เออเออ
ค่ะ
ผู้แก่ปั่นไป
อ๋อ
อ๋อก็เลยเกิ
ฮะ
ยกแก๊งอยาก
ก็เลยอยากพาพ่อ
ดการ
ให้พ่อไปด้วย
ไปด้วย
ต่อจักรยานเป็นรูปแบบนี้
ครับผม ความตั้งใจ
แล้วทำเองเลยอ่ะ
ฮะความตั้งใจจริงๆก็คืออยากให้พ่อได้ออกกำลังกายด้วยฮะแต่ว่าตอนนี้ยังทำไม่เสร็จอยากให้พ่อเขาปั่นได้
ค่ะ อ๋อจะให้ปั่นด้วย
ใช่ฮะ
อ๋อโอ้
เป็นช่วยกันปั่น
ช่วยกันปั่นเพราะว่า
ยคุณพ่อนั่งอยู่ข้างหลัง
ฮะ
คุณพ่อป่วยเป็นอะไรหรือ
ครับ
<laughs>
เปล่าครับ
เหมือนเขาเป็นความดันอะไรสักอย่างทำให้รู้สึกขาเขาขยับไม่ค่อยได้ฮะ
อ๋
เอ
ครับผมแล้วก็เป็น
โอ้ย
อ
อ
แต่คุณพ่อได้ไปเที่ยวอ่ะ
คุณพ่อ ดีใจ
คุณพ่อร้อนไหมเนี่ย
เขาไม่ร้อนนะเพราะว่าผมทำหลังคาไว้ให้แต่พ่อไม่ค่อยได้ใช้ครับบอกเกะกะ
<laughs> คุณพ่อดีใจ
เออเอออ๋อก็คือเรียกง่ายๆ
จะเห็นวิว
อ๋อเหรอ
ว่า
ครับ
คะ
พาคุณพ่อไปด้วย
จะดูวิวจะดู
ใช่ครับ
เวลาที่เราไปไหนมาไหน
วิว
ใช่ฮะ
คุณพ่อสนุกไหมคะไปด้วยเนี่ย
อ๋อ
ชอบครับ
ชอบใช่ไหม
ชอบเลยฮะ
เออ
โหยมีความสุขเนาะ
เพราะว่าทุกวันนี้เขาเวลาพ่อเขาอยู่กับพี่ชายครับเป็นร้านขายไอ้กรอบพระ
<laughs>
ครับ
อยู่ที่วัดกำแพงแล้วเขาก็วันๆเขานั่งอยู่เก้าอี้มองคนเดินผ่านไปมา มองเรือหางยาวแล่นผ่านริมคลอง
อ๋อ
อืมอืม
ไม่ได้เห็นบรรยากาศอย่างอื่นเลยฮะเป็นเวลา
อ๋อ
อืมอืม
นานหลายเป็น 5-6 ปี
อัน
ถึง10
ค่ะ
นี้ก็ถือเป็นการพาคุณ
ปีแล้วฮะ
อ๋อ
พ่อมาเปิดหูเปิดตา
เปิดหูใช่ฮะเพราะว่าผมปกติผมขี่จักรยานอยู่แล้ว
อืมฮึ
ผมก็ไปกับทริปจักรยานจะแบบไปโลกที่แบบรถยนต์เข้าไปไม่ถึง
ค่ะ ค่ะ
อืม
มอเตอร์ไซค์บางครั้งบางมอเตอร์ไซค์ยังไปไม่ได้เลยฮะบาง
ใช่
อืม
ที่
โอ้แต่อันนี้พาคุณพ่อไปได้คุณพ่อแบบ
มันจะไปได้ไกลกว่า
ค่ะคุณพ่อ
ดีใจ
ใช่ครับ
อือฮึ
ตื่นเต้นใหญ่เลยอะเมื่อกี้
ซึ่งก็กลายเป็นที่มาของการเป็นนักปั่นยอดกตัญญูไปเลย
ใช่ค่ะ
อ่าฮะเห็นบอกจะมีทริปที่จะเกิดขึ้นอีก
ครับผม
เป็นทริปที่จะไปไหนยังไงฮะ
จากกรุงเทพไปนครนายกเหมือนเดิมฮะ
ค่ะ
ไปนครปฐมครับผม
จากกรุงเทพไปนครนายก
ของชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพแห่งประเทศไทยฮะ TCC
อ่าฮะ
ค่ะนี่คือก็จะรวมตัวกันแล้วปั่น
อ๋อ
ครับผม
จากกรุงเทพไปจนถึงที่นู่นเลย
ใช่ฮะ
อ๋อ
แต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปที่ได้ขนาดไหนฮะ
อืม อ่าฮะ
อันนี้นี่คนจะขี่จักรยานได้สงสัยนะเพราะว่าเวลาตัวเองขี่จักรยานแล้วมันเจ็บอะ
เจ็บอะไรฮะ
ไม่อ๋อขาหนีบอะเหรอ
เจ็บเบาะเจ็บขาหนีบเจ็บไปหมดเลยขนาดปั่นแป๊บเดียวก็เจ็บแล้วก็เลยสงสัยแล้วพวกนักปั่นจักรยานโดยเฉพาะอย่างคุณอาร์ตเนี่ยใช้ทุกวันทุกวันทุกวันมันมีเทคนิคยังไงทำไมไม่เป็นอะไรเลย
ก็ส่วนมากคนชาวจักรยานเนี่ยเวลาเขาปั่นทางไกลกันเขาจะใส่กางเกงจักรยาน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มันจะบุด้วยฟองน้ำข้างล่างมันจะไม่มีตะเข็บเหมือนกางเกงในกางเกงในจะมีตะเข็บ
อ๋อ อ่า
อ๋
เวลา
อ๋อ
ฮะ
ปั่นแล้วจะสี
มันไม่เจ็บ
อ
ไม่เจ็บ
อ๋อมันต้องเตรียมตัว
ใช่ฮะ
เขาต้องมีเครื่องแต่งกายของเข
ไม่ใช่นึกอยากจะปั่นก็ปั่น
นี่รองเท้า
า
อ่า
ไม่ใช่ใส่ส้นสูงปั่นเนี่ย
ครับจะเป็นรองเท้านี่ก็รองเท้าเป็นรองเท้าคีท
ก็แอบคัดชูนิดนึงได้ไหม
อ่า
เห็นไหม
เท้าเป็นคีทเหล็ก
อ๋อเหรอ
เห็นไหมเขามีทุก
ล็อก
ไอ้
แต่ว่า
อย่าง
ตรงนี้มันไม่ล็อก
นี่ไม่เหมาะกับคนที่ไม่เพิ่งปั่นครั้งแรกนะฮะสำหรับคนที่ปั่นมานานแล้วจะ
อืม
ค่ะ
คือรองเท้าจะติดกับบันไดจะไม่หลุด
มันต้องมีเทคนิคพิเศษอะไรไหมอย่างเด็กๆเนี่ยอ่ะอยากจะใช้จักรยานปั่นไปมา
อ๋อไม่งั้นเบรกแล้วคว่ำ
ฮะ
ปั่นไปมาไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้บ้าง
ครับ
ก็เป็นจักรยานธรรมดาได้เลยไหมคะ
ครับ
ได้ครับผม
อืม
อืม
ก็คือเริ่มต้นจากใกล้ๆจากบ้านไปโรงเรียนก็ยังได้ฮะ
แหม่
ครับ
เออ
เก๋เก๋
ตอนนี้
เพราะตอน
บอกจะใส่คัชชูออกไปปากซอยก็โดนคว่ำแล้วล้ม
คว่ำพอดี
เพราะผม
เอาแบบส้นเตี้ยๆไง
บันไดจะได้กินหน้าแข้งเอานะเออ
เอา ก็เห็นฝรั่งไงโฆษณาหลุยส์วิตตองเห็นไหมใส่รองเท้าปั่น
เขาขายโฆษณา
เอ๊
เด็กคนนี้
น้องคนนี้นี่เออเอา
กี่